อ่า มิสเตอร์ปัน Channel นะครับ วันนี้ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ หก สิงหา นะก็ได้พาเด็กๆมา เที่ยวที่ฟาร์มแกะบ้านฉางนะฟาร์มแกะบ้านฉาง อยู่ถนนสายเนินกระปอกหาดน้ำรินนะ ประมาณแถวๆกลางๆทาง นะ ก็จัดตกแต่งร้านเป็นร้านอาหาร มีพวกหุ่น นะฮะอย่างตัวเนี้ยเป็น หุ่นช้างแมมมอส ที่ใช้ยางรถยนต์นะใช้ยางรถยนต์ทำ อ๋ออันนี้ดาราจำเป็นใช้ยางรถยนต์ทำครับ
อันนี้เป็น นักท่องเที่ยว
อมองดูเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะเห็น
หันหน้ามา
หุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวหนึ่งมาตัวนี้เป็นออปติมัส แล้วก็สีเหลืองถัดไปนู้นบัมเบิลบีนะฮะก็จะมี
หันหน้าเฉยๆนะ
คิงคองที่ทำด้วยยางรถยนต์โอ้อันนี้อันนี้เป็นคิงคอง บัมเบิลบีป่ะครับ
เต้มา อ่ะพี่ปิ่นเข้าไปกับพี่เต้แล้ว
ภาพโดยรวมก็จะมี
เต้หันหน้ามา
อันนี้มาจากนาเนียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีให้อาหารแกะ นะ ก็จะมีเป็นฟาร์มแกะก็นับนับดูก็ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะเยอะอยู่พอสมควรนะส่วนทางด้านหลังฟาร์มแกะก็จะเป็นคอกม้านะมีม้าอยู่ สองตัว นะครับส่วนหลังคอกม้าเนี่ยก็จะเป็นสนาม เอ ที วี นะ ก็จะมีขับ เอ ที วี ด้วย สนนราคาก็สิบนาทีสองร้อยบาทนะขับรอบสนาม ก็
จึ๊บหันหน้ามาหันหน้ามา
ลักษณะ เที่ยวใกล้บ้านก็โอเคนะฮะ โดยมากก็จะมาทานอาหารกัน ราคาอาหารเนี่ยผมไปนั่งทานแล้วก็อิ่มกันเด็กสามคนผู้ใหญ่สองคนรวมเป็นห้าคน ก็ตกอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ก็โอเคนะครับ นะเดี๋ยวไว้วันหลังถ้าเกิดว่าว่างๆก็แวะมากันได้นะครับ สภาพโดยรวมก็โอเคอยู่ ครับผม ขอบคุณครับ